มาแบบมืดมืดตื้อๆไฟดับมาแล้ว ไฟมาแล้ว แจ้งสว่างแล้วเมื่อกี้มืดมาตัด มาเฮ็ดสวนทำความสะอาดสวน สวนสะอาดเลยเบิ่งดูนะ แปลนโล่ง ตัดใบตองกล้วย ตัดต้นกล้วยน้อยๆออกพร้อม อืม บรรยากาศดีแล้วมื้อนี้ ลมเย็นเย็น ชมบรรยากาศยามมื้อแลง พระจันทร์ขึ้นแล้ว <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลง ตัดต้นกล้วยใบกล้วยออก โล่งเลย เออ มันร้อนก็เลยลงมา เพราะว่าไฟดับนะ ไฟดับนานก็เลยลงมา ลงสวนมา นี่ก็เลยมาตัด นี่ อ่า ต้นไอ้ ไอ้หยังนะ ต้นไอ้ มะลิ มันรกหลายก็เลยตัดออก มันบ่มีดอกแล้ว มันหน้าฝนแล้วมันสิบ่มีดอกแล้วก็เลยตัดให้มันออกโล่ง เดี๋ยวตอนกลางวันให้เบิ่งอันนี้กลางคืนเนาะ มันก็เป็นกลางคืนอะ จะทุ่มหนึ่งแล้ว ฝนบ่ตกก็เลยได้โอกาสลงมาสตาร์ทรถ สตาร์ทรถแล้วลานไปเห็นสวนมันรก นี่ ตัวดื้อเด้เนี่ยน่ะๆๆพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เอ้ย ขึ้นไปกวน ดีขนาดเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงยามค่ำ อากาศดี พระจันทร์ พระจันทร์สวยสวยมื้อนี้ พระจันทร์งามคักเลย โอ้ บักอย่างสวยเลยนี่ เวลากลางคืนยุงก็หลายเด้ออยู่ในสวนนะ มาขว่ำน้ำ ไอ้เทน้ำมัน เอา เปิดน้ำไว้ในสวนนี่ นี่สวนน้อยๆ หญ้ารกหญ้าหยังเฮ็ดแบบฟ้าวๆนะ ก็เลยตัดแต่งนิดๆหน่อยๆ แต่ตรง ตรงนั้นก็ยังรกอยู่ เดี๋ยวให้เขามาตัดให้ ให้คนงานเขามาตัด นี่ก็มาตัด ต้นกล้วยต้นน้อยๆมันออก เพราะว่าให้มันเหลือแต่ต้นใหญ่ๆมันสิได้แข็งแรงสมบูรณ์ เออ ต้นใหญ่ๆมัน ต้นใหญ่น่ะมันกำลังออกปีอยู่จั่งซี้นะ เออ นี่หน้าห้องเรา หน้าห้องเราเอง มันรกหลายก็เลยตัดออกทิ้ง ใบไม้ใบหยังเต็มอยู่ หม้องนี้ก็ให้คนงานเขามาเก็บ เอามื้ออื่น ตัดโล่งโจ้ง พระจันทร์กำลังงาม บรรยากาศยามมื้อแลง มื้อนี้ฝนบ่ตก บรรยากาศอยู่แฟลต ฝนบ่ตกก็เลยพามาเบิ่ง ลมเย็นเย็นแต่ว่ายุงหลายเดะ ยุงหลายหลาย เบิ่งตัว ตัวตึง ตัวตึงเขาละพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ หยอก คนบ่มักอยู่แล้ว เพิ่น เพิ่นมาแต่ทางใดบุนี่ น่าจะฝากข้ามฝั่งมาแต่ทางพู้นล่ะ ตัวตึง หมาบ่มีเพิ่นก็มาครองเลยจั่งซี้นะ อืม บรรยากาศลมเย็นเย็น ไฟมาแล้วก็นี่ นี่ ตัวนี้มันมีปี มันมีปลีกล้วย โอ้ ต้นนี้มันแข่ง แข่งกับต้นกล้วย ต้นไอ้ ต้นยอนะ มันแข่งกับต้นกล้วย แล้วก็ ต้นน้อยน้อยเราก็ตัดออกจั่งซี้นะ ตัดออกให้มัน ใหญ่ให้มันสมบูรณ์ ลมเย็นเย็น ลมหนาวมาแล้วเนาะ ลมหนาวมาวีวีแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ อ้าว พ่อครัวเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้ว ก็สิไปกินข้าว กัน